สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับผมหลังจากที่ไม่ได้เจอกัน มาหลายคลิปนะครับผม เพราะว่าตอนนี้ ไม่ค่อยมีเวลาได้ถ่ายเท่าไหร่นะครับผม นี่ก็เป็น Forza 350ที่ผมได้มาใหม่นะครับ คันสีขาวฟ้าคันก่อน คันนั้นผมได้ปล่อยไปแล้วนะครับ ก็ตามสไตล์ครับ ขี่ด้วยขายด้วยนะครับ คันนี้ก็ได้มาใหม่ ไม่ 8,000 นะครับผม ก็มีคาร์บอน หลายจุดอยู่นะครับ มีชิ้นนี้ ชิ้นนี้ แก้ม ครอบท่อ แล้วก็กันตกนะครับผม ตัวนี้ไมล์ 8,000 แท้นะครับ 8,000 กว่าโล นี่ทีเด็ดอยู่ตรงนี้ครับ โชโอลิน ตัวนี้สูง 400 นะครับผม เป็นโอลิน SO 430 นะครับ พร้อมตัวกันขโมยกัน ล็อกกันถอดน็อตตัวนี้นะครับผม มีเพื่อนๆถามเข้ามานะครับว่า คันสีขาวของผมนี่โหลดหน้าหลังเท่าไหร่นะครับ ข้างหน้า จะเป็น1นิ้ว 1 นิ้วครึ่งนะครับผม ข้างหลังนี่ก็จะเป็นแกสซี่ตัว 400 นะครับ หลังจากคลิปก่อน ที่ผมได้ พูดว่าจะลองทดสอบดูนะครับผม ปรากฏว่ามันออกจากค่อนข้างแข็งนะครับผม ตอนนี้ก็ได้ทำการปรับแต่งนะครับ คือ ผมแนะนำนะครับ ถ้าใครน้ำหนักไม่เยอะนะครับ ถ้าอยากได้มันความนิ่มนวลขึ้นมาหน่อยก็ ปรับตัวสปริงตัวนี้ให้ขึ้นมาชิดตัวบนนี้เลยนะครับผม แล้วก็ปรับความหนืดนี้ลองไล่ดูนะครับ แล้วแต่คน อาจจะไม่ชอบ แต่ถ้าเทียบกับตัว Y ตัวเก่านี่ตัว G Sport นี่ผมว่าโอเคเลยนะครับ ตัว YSS กับตัว Öhlins นี่ feel คล้ายๆกันนะครับ ส่วนตัวนี้จะออกสปอร์ตกว่านะครับผม มันจะได้ มันจะขี่ ในความรู้สึกแบบว่า หนึบๆแข็งๆแบบถ้าขี่ไวๆครับ มันจะโอเคอยู่นะครับ แต่ว่าขี่ช้าๆ หรือว่าลงหลุมลงอะไรนี่แรงๆนี่ก็ แอบจุกอยู่เหมือนกันนะครับผม แต่สำหรับผมผมว่าโอเคสำหรับผมพอได้ ก็คุ้มราคาครับตัวนี้ โอเค ส่วนคันนี้นะครับก็จะเป็น feel ออกเดิมๆนะครับผม ด้านหน้านี่ ทำการ เปลี่ยนไส้ในนะครับของชุดโหลดเป็นเดี๋ยวผมเปิดดูก่อนนะครับ นี่ครับ ชุดอัปเกรด ของ อะไรนี่โฟล์คสปริงหรือเปล่าครับไม่แน่ใจ นะครับ เป็นชุดตัวนี้เลยก็ ประมาณ1,000 กว่าบาท 2,000 เนี่ยครับ เซ็ต ก็ถ้าถามว่า ดีกว่าเดิมไหมก็ดีกว่าเดิมนะครับ แต่ผมว่า มันก็ยังค่อนข้างที่จะแข็งอยู่นะครับ เพราะว่าช่วงยุบมัน ค่อนข้างน้อยมากนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าแต่ละสำนักเขา จะมีสูตรหรือว่า มันจะแตกต่างอะไรกันยังไงนะครับผม แต่ก็โอเคครับ ถือว่าดีกว่าเดิมครับ แต่ส่วนตัวผมว่าแบบเดิมผมชอบที่สุดเลยนะครับผม แต่เวลามันตกหลุมแรงๆมันจะกระแทกนะครับ กระแทกกับโชค ส่วน Öhlins ตัวนี้นะครับ ไม่ต้องพูดถึงนะครับ อ๋อลืมบอกไปตัวนี้จะเป็น หน้า1นิ้วนะครับ ข้างหลังจะเป็น400นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นเบาะปาด2ตอนนะครับ ตัวนี้จะเป็นไม่ได้ระเบิดโครงนะครับ จะใส่หมวกเต็มใบได้ทั้ง2ใบ นะครับ ไม่เหมือนกับไอ้ตัวนู้นนะครับ ตัวนู้นนี่เป็นระเบิดโครงนะครับ ใส่เบาะเต็มใบไม่ได้นะครับ ตัวนี้ใส่เบาะเต็มใบได้เลย เพราะโครง แท้ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับผม ก็จะมี การตกคาร์บอนนะครับ จะมีตรงนี้ครอบแฮนด์ตรงนี้แล้วก็ครอบไมค์ แล้วก็มีข้างตัวนี้เป็น คาร์บอนนะครับ ก็แอบมีตรงครอบท่อตรงนี้นิดนึง ส่วนที่เด็ดก็จะเป็นตัวนี้ ครับ ถ้าสาวก Öhlins ก็จะรู้ดีนะครับว่าโช้ค Öhlins นี้ แพงแต่ดี <laughs> ดีแต่แพงนะครับ สมราคา ทีแรกว่าจะถอดมาใส่คันนี้นะครับ <laughs> คันนี้มันเป็น แนวซิ่งไปซะละ ผมก็เลยให้มันเป็นแบบนี้ดีกว่า แนวแข็งๆทื่อๆอย่างเงี้ยครับ ก็โอเค แต่ตัวนี้แบบ ถ้าใครซื้อไปขี่แบบว่าขี่ใช้งานขี่เที่ยวนะครับ ผมว่า แบบเนี้ยครับโอเคสุดแล้วครับ ท่ออะไรไม่ต้องไปเปลี่ยนนะครับ ทำเบาะนิดหน่อยโช้คเซ็ตโช้คหน้าอะไรพวกนี้ครับ แค่นี้ผมว่าโอเคนะครับ ขี่สนุกขี่สบาย เดี๋ยวคันนี้ก็จะลงขายเหมือนกัน มีเพื่อนๆถามมาว่าไอ้ X-Max คันเก่าผมทำคาร์บอนหมดไปเท่าไหร่ หมดไปประมาณ 30,000 บาทนะครับผม แต่คันนี้อย่างที่บอกนะครับ คอนเซ็ปต์คือไม่เอาคาร์บอนนะครับ ผมจะเน้นตัดแดงนะครับ ประหยัดงบประมาณดีครับผม <laughs> เล่นสีครับ เล่นสี ก็จะมี Brembo ก็จะใส่ไปก็ชุดบนยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ ชุดบนนี่ ด้านซ้ายเบรกหลังนี่เอาอยู่นะครับ เอาอยู่เลย แต่ ปั๊มหน้ามันเป็น4 pot นะครับ มันจะกำขึ้นมาครึ่งนึง ถ้าเราไปซื้อก้านปรับตัวนี้แบบปรับให้มันถอยออกไปเนี่ย ได้อีกก็ผมถือว่าโอเคนะครับ แต่ถ้าใครมีตังก็เปลี่ยนแต่ ตัวนี้ผมเน้นเดิมดีกว่าครับ เพราะว่า อยากขี่ไปจอดที่ทำงานอะไรพวกนี้ก็เป็นห่วงอยู่เหมือนกัน เสียวๆอยู่ ก็ไม่มีอะไร คันนี้ก็เดิมๆครับอ้อผมไปเปลี่ยนแคร้งมา เป็น แคร้งสี นี่ครับ เขาเรียกว่าอะไรสีเทาใช่ไหมฮะ นั่นแหละฮะก็ คันนี้ก็ไม่น่าจะทำอะไร นะ เพราะช่วงนี้เจ็บหลังนะครับมีปัญหาเกี่ยวกับหลังว่านั่งทำงานนานนะครับผม ก็คันนี้ก็ลงขายอยู่เหมือนกัน ไว้ ถ้าขายได้จริงๆผมว่าจะไปลองเล่น T-Max ดูนะครับผม ยังไงก็ ติดตามชมเรื่อยๆนะครับก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพา ไป ถ่ายรีวิวคัน X-Max คันสีเทาแลมโบนะครับเพราะว่าตอนนี้ มีการอัปเกรดเปลี่ยนแปลงอะไรไปหลายจุดแล้วนะครับผม ก็จะไปอัปเดตให้เพื่อนๆดูกันนะครับว่ารถได้ทำอะไรไปบ้างแล้ว พอดีอยู่ที่น้องผม อีกคนนึงนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ มารีวิวเพียงสั้นๆนะครับมารีวิวคันนี้ <laughs> ถือว่าขี่สนุกมากนะครับ โหลดเซตหน้าลง1นิ้วนะครับด้านหลังเป็น Öhlins 400นะครับผมถ้า430ก็น่าจะสูงไปประมาณนิ้วถึง2นิ้วครับ แต่ผมว่า step นี้นี่มัน ขี่สบายขี่สนุกมากเลยนะครับ ถ้าเทียบกับ step นี้ step นี้ก็ยังออกซิ่งๆหน่อย ส่วนขาตั้ง คันนี้ ผมยังใช้เป็นขาตั้งเดิมนะครับถือว่าได้อยู่ครับแต่ถ้าเอาหน้าลง ถึง2นิ้ว ถ้าโช้คหลังต่ำกว่านี้ผมว่าน่าจะต้องได้เปลี่ยนขาตั้งนะครับคันนี้โอเคอยู่ได้อยู่ นะฮะ ส่วนโช้คแกสซี่ตัวนี้ของผมใช้เป็นตัวรองท็อปนะครับ ถ้าถามว่าโอเค ไหมผมว่าก็โอเคครับผม ตอนนี้ก็เริ่มเซต อย่างที่บอกนะครับปรับสปริงขึ้นไปบนสุดนะครับตอนนี้ผมหมุนไปที่ประมาณ5คลิกถึง7คลิกนะครับจำไม่ได้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็เริ่มนิ่มขึ้นมากว่าเดิม เพราะน้ำหนักผมแค่69นะครับ เพราะว่า ถ้าคนตัวใหญ่หรือคนน้ำหนักเยอะๆนี่เขาบอกว่าน่าจะใช้ดีอยู่นะครับหรือว่าคนที่น้ำหนัก น้อยลงมาหน่อยนะครับ ก็ลองดูนะครับผมว่าส่วนตัวผมว่ามันคุ้มราคาเลยครับ ราคาไม่แพงด้วย นี่ก็ R1 นะครับไม่มีเวลาขี่เลยครับขี่ล่าสุดประมาณ2เดือนก่อน <laughs> ช่วงนี้ฝนตกเลยครับผมเชียงรายยังไม่หนาวเลยครับ ปีนี้หนาวช้ามาก นี่ก็เดือนพฤศจิกาแล้วครับวันนี้วันที่10วันนี้วันที่12นะฮะ ยังไม่หนาวเลย โอเคก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมพยายามจะถ่าย อะไรให้ชมให้ได้ยาวๆที่สุดนะครับ ก็ดีจะพยายามทำให้ดีกว่ามาถ่ายรถตัวเองในบ้านให้ดูวนไปวนมาเลยนะครับผมเดี๋ยวรอ รอบหน้า ผมจะพาออกไปดูรถ สวยๆดูนะครับว่า มีอะไรยังไงบ้างนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ ต้องขอตัวไปก่อนนะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ครับสำหรับวันนี้ก็ ขอตัวไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ